เดิน
โอ
สี่กษัตริย์เดินดงปรบมือต้อนรับน้องผักบุ้งทุ่งนาครับ
้ เห็นไหม อ้าวฟังน้องผักบุ้งนะคะสี่กษัตริย์เดินดงเลยจ้า
มา ชอบใจจะให้กำลังใจจะให้รางวัลเชิญได้นะครับไม่ขัดศรัทธา หลานสาวลุงดำครับ
จะกล่าวถึงองค์สีมากษัตราออกจากภาราเข้าเดิน ดง พระเวสสันดรสุริยวงศ์เท้าเธอ องค์เอ็ม พ่อชาเลียชมนางมาสี แม่กันเนลายาอุ้มแก้วกันนา กุมารีออกตามเสด็จ พระสามีแม่เดินจอละเลียม มาในพระเฮียที่พาก่อน ก่อนอับ ว่าเย็นเย็นเย็นละเย็นเย็นเย็นระยับลงไรไรชานีน้อยน้อยนะมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรำมาพี่ไรอยู่บนยอดยางบางหัวหน้าพระไทยเอาให้ ราคางคิดถึงสุรางที่เคยเลี้ยงสอนเออแจวแจว แววแววว่าเสียงสนองสำเนียงเอง ฉันนี้วอนเรียกผัวโวยโวยสมอยอ่อนเที่ยวเร่ร่อนวารมาพี่ไร ร้องเรียกผัวโวยว่าผัวโวยทำไมไม่โวยให้เมียชื่นใจ ว่าเราเลี้ยงข้าง เอาบางลิงลมบางก็ลอยกลิ้งลมแม่ตามลมมาพระพายมาจับตะโกน ตาเกียกตากาย แล้วห้องหายระเห็นลอยเหมือนเราทั้งเสียง มาเดินไพรไม่เห็น จะมีใคร น่ามาติดตามต้อย เป็นเวรมาซ้ำ เป็นกรรมมาพลอยชัด ให้เลื่อนลอยจากพารา มาเสียเอ่ยนกสาริกา ส่งอาเสียงจ้า ช่างน่าฟังว่าสาริการ ที่นอกวัง มันส่งอาเสียงดังเด่น วังเวงไพร ที่ผาก่อน ก่อนอ่ำว่าเย็นเย็นเย็นแต่ละเย็นเย็นเย็นระยับลงไรรายาสีกษัตรา ก็คลาคลายเข้าสู่พงไพรพนาดอนเอิง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้ที่ให้รางวัลน้ำใจมาก่อน ขอบคุณก่อนลูก
ขอบคุณที่มอบรางวัลให้หนูนะคะ หนูจะนำเงินนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับน้องผักบุ้งครับอ่ะและไปพักผ่อนเลยลูก ขอว่างคิวสักคิวหนึ่ง เพราะเราบอกแล้วว่า4คิวเนี่ยจะมีคิวลอยอยู่คิวหนึ่ง
ว่าง อ๋อคิวลอยนี่คือไม่ใช่คิวจม
ไม่ใช่คิวจมถ้าคิวจมแล้วไม่โผล่แล้ว